สวัสสวัสดีครับ ผมบอลิเวอร์ไซแลนด์นะครับ วันนี้มารีวิวที่ดินติดแม่น้ำเพชรบุรีนะครับ เป็นโครงการสามเฟสพิเศษนะครับ มีทั้งหมด ห้าแปลงนะครับผมติดริมน้ำทุกแปลงเลยนะครับ ทั้งหมดก็คือหกไร่สามงานกว่าๆนะครับ มีที่งอกริมตลิ่งริมแม่น้ำนะครับสองไร่เท่ากับว่า ถ้าซื้อทั้งหมดหกไร่สามงานกว่านะครับ ก็จะได้ที่งอกอีกสองไร่นะครับ เป็น แปดไร่สามงานกว่านะครับผมวันนี้ก็เลยออยากให้ พี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามบอลิเวอร์ไซแลนด์เห็นนะครับว่า ท่านใดสนใจที่จะทำ รีสอร์ทลานกลางเต็นท์แปลงนี้ก็เหมาะนะครับ จะซื้อเป็นเหมาทั้งหมดหกไร่ก็ได้นะครับผม หกไร่สามงานกว่าๆแล้วก็ที่งอกริมตลิ่งอีกสองไร่ ในราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทต่อหนึ่งไร่นะครับ หนึ่งล้านย้ำนะครับว่าหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ แต่ถ้าว่าซื้อเป็นแปลงนะครับ ก็จะมีอีกราคาหนึ่งนะครับ อ่ามีอีกราคาหนึ่งนะครับ ต่อรองได้ครับ ต่อรองหน้างานได้เลยนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวพาชมกันเลยนะครับผม ริมน้ำเพชรบุรีนะครับผม อันนี้แปลงที่หนึ่งนะครับ อ่า บี หนึ่ง ครับ เสานี้เสานี้นะครับผมเสานี้ถึงเสานี้แล้วก็ที่งอก อีก หนึ่งงานกว่าๆนะครับ บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง บี สาม บี สี่ แล้วก็แปลง เอส พี นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมแนะนำสำหรับ ถ้าลูกค้าที่อยากจะทำรีสอร์ทลานกลางเต็นท์ท่าเทียบเรือนะครับ แปลงนี้ก็คือเหมาะสมครับ น้ำก็สามารถเล่นเรือได้นะครับผม มีทั้งหมดหกไร่ สามงานกว่าที่ที่ติดแม่น้ำนะครับความขนาดความกว้างติดแม่น้ำอยู่ประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมพูดง่ายๆว่าก็คืออาณาจักร อาณาจักรหนึ่งเลยนะครับผม อาณาจักรริมน้ำเลยนะครับ ท่านใดที่อยากได้ ลานกลางเต็นท์รีสอร์ทส่วนตัวแล้วก็พร้อมบ้านพักนะครับ ติดแม่น้ำสองร้อยเมตรนะครับ แปลงนี้ในราคาเหมาๆกันเลยนะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ค่าภาษีค่าโอนทางโครงการเป็นผู้ จ่ายเองทั้งหมดนะครับผม หน้าน้ำกว้างมากครับสองร้อยเมตรนะครับผมก็พูดง่ายๆว่าเดินไปถึงนู่นแหละครับต้นกามปูนู่นนะครับผม สองร้อยเมตรซื้อหกไร่สามงานกว่าๆนะครับมีที่งอก อ่าริมตลิ่งนะครับที่พูดง่ายๆว่าเป็นเป็นที่แถมนะครับที่งอกเกิดจากธรรมชาตินะครับอีกสองไร่กว่าเท่ากับเป็นแปดไร่สามงานกว่านะครับ ในราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทคิดเฉพาะในโฉนดนะครับหกไร่กว่านะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะครับที่บอสริเวอร์ไซด์แลนด์นะครับผมศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หก ห้า หกครับผม ต่อรองหน้างานนะครับคุยกันได้ครับหรือจะซื้อเป็นแปลงย่อยก็ได้ครับ ซื้อ หนึ่งถึงสอง แปลงหรือจะซื้อทั้งสี่แปลงก็ได้ครับมีราคา สำหรับราคาเหมานะครับราคาส่งนะครับท่านใดที่สนใจอย่าลืมกันนะครับผม นึกถึงที่ดินริมน้ำนึกถึงบอสริเวอร์ไซด์แลนด์นะครับผมท่านใดที่อยากจะมีบ้านพักใกล้ๆกรุงเทพนะครับเดินทางไม่เกินสองชั่วโมงนะครับผมเดินทางจากกรุงเทพไม่เกินสองชั่วโมงมาที่เมืองเพชรบุรีเรานะครับเป็นที่ดินติดแม่น้ำเพชรบุรีแก่งกระจานนะครับเป็นสายน้ำแห่งมรดกโลกนะครับ เรียนเชิญนะครับมาอยู่ด้วยกันครับผมทางทีมงานบอสริเวอร์ไซด์แลนด์ก็จะดูแล support ท่าน maintenance ท่าน ได้ทุกระดับประทับใจนะครับผม คลิปนี้ก็ มา รีวิวประมาณเท่านี้นะครับผมสนใจหรือว่ายัง ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับผม โทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ